ได้หลายเนาะ
เต็มเลยนะ
สบายดีทุกคน เข้าสู่ช่องบ่าวลิดchannel คือเก่า ตอนนี้ก็กำลังสิย่างเข้าป่านะแต่ไปหาหน่อไม้สิได้หรือบ่ <laughs> สองคน
ใส่หมวกคือเก่า
<laughs> บรรยากาศจะเป็นจั่งใดก็สิพาทุกคนไปเบิ่งอยู่พุ่นแหละสิได้หรือบ่หน่อไม้ก็
เล็กน้อย
ไป
ไปเลย
เคยเห็นอยู่บ่ผู้ชายพายกระยัง <laughs>
โอ้
ตอนนี้ก็กำลังย่างทุกคน ยังบ่ได้ฮอดเทื่อ อันนี้แม่นครัวจมห้วยด้าน เขาเจ้าจะอาบน้ำอยู่นี่ชาวบ้านอาบน้ำซักเครื่อง ไปต่อเลยเฮาบ่คือขนาดใดคือผู้หญิงอยู่ใด <laughs> เราพายกระยังคือได้อพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเดินทางยังบ่ฮอด
จมตะขาดพี่น้องเอ้ย
บ่อนป่าหน่อไม้อยู่
จมตะขาด
อืมกำลังเดินทางอันนี้แม่นสวนมันของชาวบ้านโอ้งามเด้อทุกคนผู้เราย่างก่อนเลย ทั้งฝากนั่นกับแม่นสวนมันต้นคือกันนี่บ่เออวันนี้ก็ฮอดบนเขาแล้วพี่น้องสิได้บ่ได้ก็ไปเลาะไปเลาะตามนี่แหละ เห็นอยู่บ่เขาเอาเลยเห็นเขาเอามื้อเช้านี่ติ
จูดน้อยๆมัน
อ๋อหาให้มันเห็นก่อนเอาเสียม
เอามาแล้ว
แต่ยอดลงดูน่ะได้เลยนะ
พอแกงอยู่ดิ
เออพอได้เก่งกินเพราะเราหาเก่งเด้อพี่น้อง <laughs> บ่าวลิดยังบ่ได้จักยอดเลยต้องขุดเนาะจึงได้
ขุดแล้วบ่ขุดบ่ได้เนาะ
โอ้เฮาบ่ได้ขุดเนาะก็เลยบ่ได้ <laughs>
ไปบ่อยถือเสียมเนาะ
บ่ได้เอาเสียมมา แถวนี้นะเขาหาตลอด เพราะว่า กอหน่อไม้มันอยู่ ใกล้กับเส้นทาง นี่ ยอดงามเลย โอเค โอ้ยอดงามพี่น้อง โอ้นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ ทางนี้แม่นเห็ดซีด ทางนี้แม่นหน่อไม้ นี่ โอ้ นี่ กอหน่อไม้ไล่ โอ้ นี่ มันอยู่สูงแท้ มา พอได้แกงกิน นี่สองหยอดเลย โอ้ ลายเลย โอ้ ขาดครึ่ง
อืม
พุ่นน่ะอยู่กลางเอาบ่ได้รถอยู่กลางนะ
พันอะไรทราย แม่งนะ
อยากเน่าแล้วหน่อไม้ อ่ะเข้าละทง เต็มเลยบ่ทงตัวนี้ ได้หลายอยู่บ่ เบิ่งโอ้พี่น้อง
เครื่องกระยังพี่น้อง
เกือบครึ่งเลยฮะ บ่ได้ว่าเกือบดอกครึ่งแล้ว <laughs> เฮายังบ่ได้เทื่อ เพิ่นได้หลายแล้วเพราะว่าเพิ่นหาเก่งนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตอนนี้ก็กำลังย่าง เลาะหาหน่อไม้แถวป่า ป่าหน่อไม้หั้นนะป่าที่นี่ก็บ่ได้หลายดอกหน่อไม้ มากับสองคน เพิ่นก็ได้หลายแล้วเพิ่นหาหน่อไม้เก่งหั้นนะ <laughs> ข้อยหาบ่ได้ หาบ่เก่งยอมพี่น้องเอ้ยเรื่องหาหน่อไม้ นี่นี่นี่เอาบ่ได้เอาเสียม
เว้นนอนฝนเนาะ
นี่นี่บ่ต้องผมจ้อยงามเฮ้ยนี่มันพ่นนะนี่จะไปเอาเสียม
นี่มันคือเสียม
บอกแล้วบ่มีเสียมยังวะนี่เอาไหมนี่
เสียมโพยแตง
นี่เห็นบ่นี่สองหยอดนี่โอ้งามเลย
ปลาตัวงามมันแข็งกระดานเนี่ย
<laughs>
โอ้
แค่กระดานยังงาม
ตัวเสียมชับอยู่ชวบชวบชวบเราทางไหนเราไปเทิงอยู่วะ
ฮะ
เราไปเทิงอยู่
อ่าละทีนี้แหละ
เราไปพูดออกทางไหนทางหัวแล้ว
เออ
ไป
นะสองยอดอีกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
แถวนี้บ่อยากมีจะบ่หน่อไม้เนาะหาแต่หน่อไม้ไร่โอ้เขาขุดหมดแล้วแถวนี้โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หาหยอดเลยพี่น้องโอ้จักก็ได้ตัดเลยกะมี สองยอดเลย โอ้ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง ฝนสิตกบ่น้อ แถวนี้ไม่มีหน่อไม้แล้วจ้า เข้าหาเบิดแล้ว มีแต่เราจะไปบ่อนใหม่บัดนี้ บ่อนใดที่มีอันน่ะ ดินซึมๆเนาะ มันก็จะออกโลดหน่อไม้ เอาสไปเดอร์แมน แมงมุมตันทาง นี่เห็ดสินเอาไหม เห็ดสินนี่นี่ เห็ดสินนี่นี่ นี่เห็ดสินงามๆพี่น้องนี่โอ้ อ่อนๆหนึง โอ้เอาเห็ดสินก่อน เอ้ย ยังอ่อนๆหนึง คักๆๆ เบิ่งอีกหน่อไม้ลาวบัดนี้เมื่อกี้นี่ครึ่ง บัดนี้คือว่า เต็มเลย โอ้ เก่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วพุ่นนี่ หน่อน้อยๆเพิ่นก็เอา เอาหาไปเรื่อยๆบัดนี้ เดี๋ยวโอ้นอนยาวๆอ่าสวยครับผมโอ้ตัวขาวจวดพี่น้องตาแสบอยู่เลยตำแจว
เจ้าน้ำปลา
มะนาว ต้มแล้วก็เอาแจวมะนาวแล้วก็กะปิว่าปลาแดกสุดยอดเลย
บ่ได้ปะ
ยอดงามไหมนี่นี่
โอ้งาม
หน่อ
ตัดแก่โอ้ตัวยาว
โอ้
อ่ะตัวไหนก็ตัวยาวแก่แล้ว
จะได้แกเลาะไปเรื่อยๆตามป่าหน่อไม้นี่แหละไปเบิ่งแล้วก่อนเราเห็นยังเลยเห็นยัง
บอกทำไม
พอหน่อไม้
เรียนทำไมกัน
เรียนหน่อไม้โอ้โอ้ตัวได้หลายอยู่พี่น้อง
เป็นกระยัง
ได้หลายเนาะ
เต็มเลยนะ
เต็มรถใส่ไปเลยเนาะเต็มเลย
ประโยชน์
เอาอย่างเด้ตัวนี้นะแก่เลยมันยังตัดมีแต่ยอดมัน
โอ้เนี่ยมันชับเนาะ
คำเดียวเนาะ
มันได้คำเยอะแซ่บ
ฟันหวยจึงล่างเนาะ
อืมนอนหัวอาบน้ำเลยนะ
เออบิสบูสะไปเลย ตอนนี้ก็กำลังนั่งถ่าเพิ่นเรียนหน่อใหม่ก่อนเรียนสำเร็จก็ยังสิหาต่อยังบ่ได้เมื่อใดจนเต็มถุงเต็มกระยังนี่แหละบางเทื่อก็คันมีหลายจึงสิเมื่อเนาะ
โอเคเลย
<laughs> ไปไปต่อบัดนี้
เต็มกระยังกระชอบก็ได้
โอ้ยมาสิย่างเลาะแถวนี้ก่อนมีหรือบ่มีหน่อไม้ฮะนี่เด้นี่นอนสั่นนี่ขุดเอาไหม
ลืมเมื่อน่ะขอไปเลยขอพับอนามัยนอนนี่ลืมกระยังเอาแล้ว
โอ้ขาวจั๊วะ
ว้าว
งามงามงาม
ขาวดีเลยสิ
ขาวขาว
เห็น
อืม
ขาวช่วย มีคนมาหาแถวนี้เนาะ
อืม
ครับแกเมื่อให้เมียสอมเอา นี่เด้อตัวนี้เด้อ นี่ นี่
เออ
นี่ห่อนห่อนนี่ ขัดก่อนเนาะ
ยังหมดคือลายวะ ทงมันหนัก <laughs> อยากหล่มเลย หากินหาอยู่แบบเครื่องธรรมชาติอาศัยอยู่ป่านะพี่น้อง โอเคพี่น้องผ่านการหาหาหน่อไม้กะประมาณนี้ทีนี้ก็ออกมาแล้วนั่งกินมักแตงก่อนเพราะว่า
บักมู่
<laughs> หลังจากกินมักแตงจบกะสิเมื่อเมื่อกะสิล้างหน่อไม้ก่อนยังดิบ <laughs> ดันสุก
นี่ตัวนี้
ฮะนี่คือที่สุกแล้วเนาะ
ลงมา ชุบมา
โอ้ยสำคัญ
โอ้ แต่งชุบ กินเดียวพอหรือเปล่า
กินเดี๋ยวพอแล้ว
มันบ่สุกนะ มัวเนาะ กล่อง
อืมหวานอยู่เลย
อันบ่
อืมเพราะว่าเราพักผ่อนก่อนเมื่อยออกมาแต่ป่าหน่อไม้หั้นนะอืมนั่งพักผ่อนหน่อยเดียวก็สิไปล้างหน่อไม้อยู่ห้วยแล้วก็สิเมื่อเลย
แล้วพอกันอยู่
กินปั่นก่อนโอเคมีแต่พอกันอยู่ห้วยล้างหน่อไม้เลยไปตอนนี้ก็ฮ้อนห้วยเรียบร้อยก็สิล้างหน่อไม้อืมหลังจากล้างหน่อไม้แล้วเราก็สิเมื่ออาบน้ำอาบทั้งโชงทั้งเสื้อเลยเพราะว่าคันคนหน่อไม้หั้นนะเลยสิอาบแบบบ่ถอดทั้งเสื้อ
บ่ได้
หน่อน้อยบ่ได้หน่อน้อยมันบ่ได้เป็นดู
เจ้า
เออสามสิบองศาเซลเซียส โอ้โตพี่น้อง พี่น้องตรงนี้ ขี่สินอนเลย มาแซ่บน้ำกันมานี่ ตั้งช่องตั้งเชื่อเลยไหม อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ ล้างหน่อไม้ก็สำเร็จ อืมสำเร็จ มีแต่สิเมื่อ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน ถ้าติดตามต่อคลิป ต่อไป คลิปนี้ก็ ฝากทุกคน ไปเบิ่งวิธีการหาหน่อไม้ ของชนเผ่าบรูหรือว่าบ้านนอกเฮาของเฮาเนาะ หาอยู่หากินแบบตามธรรมชาติหั้นนะขอขอบใจที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอจบที่นี้ก่อนขอกล่าวคำว่า สบายดี